สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงนำแม่หมอนเด้อมื้อนี้ให้แม่หมอนผัดเนื้อ เนื้องัวใส่ผักคะน้าเด้อพี่น้องเด้อ หมักแตงกินกับแจ่ว มามา
สบายดีพี่น้องสุขุสุขพี่น้องเด้อไปกินข้าวตอน แลงนะจ๊ะพี่น้อง หัวชีใส่ผักคะน้า
สบายดีพี่น้องยามมื้อแลง กินข้าวแลงนำแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมิดทุกคน ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อลูกๆหลานๆหมดทุกคน แม่หมอนผัดเนื้อใส่ผักคะน้า กินตอนแลงพี่น้อง แล้วก็แตงกินกับแจ่ว ไปกินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ขอบมกขอบใจทุกแรงเชียร์แรงใจที่ให้กำลังใจเนาะหมดทุกผู้ทุกคน ที่ให้กำลังใจแม่หมอนที่เบิ่งคอมเมนต์คอมเมนต์แต่ละคลิปเนาะ โอ้ยแม่หมอนภูมิใจหลาย ดีใจพี่น้องเอ้ยดีใจจนน้ำน้ำตาไหลพุ่นแหละ เห็นพี่น้องเว้ามาเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง แม่หมอนก็ดีใจหลาย ที่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมิดทุกคนเนาะให้กำลังใจแม่หมอน ลูกๆหลานๆ ขอบมกขอบใจเด้อบุญค้ำบุญชูเด้อล่ะเด้อหมดทุกผู้ทุกคน ขอให้อยู่ดีมีแห้งปีใหม่ปีเมือนให้โชคให้ลาภ คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อทุกสิ่งทุกอย่าง พุทโธสนะมานธัมโมสนะมานสังโฆสนะมานเนาะ ทางพี่น้องหมดทุกคนแล้วก็ทางแม่หมอนคือกันให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ เริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งใหม่ แม่หมอนก็ดีใจลูกฮักทับบอนมาเยี่ยมมายามแม่ ดีใจหลายพี่น้องเลย ดีใจจนจนบ่อยากเข้า <laughs> ฮักแพง เพิ่นฮักแม่แพงแม่เนาะ ส่ำลูก มีหยังคุยกันอยู่แต่ละมื้อนะ แม่หมอนกับทบอนนะ ยามมื้อแลงมาสิโทรถามแม่ เป็นจั่งใดแม่สุขภาพเป็นจั่งใด อือ สิได้คุยกันตลอดให้กำลังใจแม่ตลอด สิ่งทุกอย่างเนาะ เฮ็ดให้แม่มีรายได้ สร้างช่องให้แม่มีรายได้ทุกสิ่งทุกอย่างหลายคนได้พี่น้องที่ว่าเพิ่นสร้างให้อั่น คนลาวนี่นะให้เพิ่นเฮ็ดช่องให้นี่หลายคน เออ ตะปอนเพิ่นเฮ็ดให้นะ หลายๆคน คือส่องคือพอวันนี่ก็ก็คือสปอนเป็นผู้สร้างส่องให้ แต่กี้เนาะ เพิ่นได้ห้าพันกว่าแต่ยังบ่ได้เงินเดือน พอวันน่ะ คนติดตามห้าพันกว่าลื่นลื่นแม่มอนอีกแต่บ่ได้เงินเดือนย้อนบัญชีเพิ่นไปประเทศไทยเนาะ บัดนี้แหละสิดึงดึงบัญชีน่ะเข้ามา มาบัญชีลาว ถ้าปอนเฮ็ดให้ไปเฮ็ดแล้วมื้อนี้ก็ถือว่าได้โอเคแล้ว เดือนสิมาเนี่ยคือว่าเพิ่นได้เงินเดือนบาดนี้ พอวันน่ะ เดือนสิมานี่ก็ถือว่าเพิ่นได้เลยบาดนี้ ปกติ คนติดตามหาพันกว่าสิได้เงินเนาะ แต่เพิ่นก็ยังบ่ได้ก็ถ้าปอนมาลงมาแก้ให้ มาแก้ให้เพิ่น ปอนนี่เป็นคนดีเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเป็นคนดีดีหลายหักแม่หลาย เพิ่นหักแม่เนี่ยซ้ำซ้ำแม่เพิ่นแท้ๆด้วยแหละ ปอนนะ ให้กำลังใจตลอด เพิ่นบ่เคยเอานำแม่เลยเงินนะเงิน YouTube นะแต่ละเดือนนะ เพิ่นเฮ็ดให้แม่ซื่อๆเด้อ เพิ่นบ่เคยหักเปอร์เซ็นต์เปอร์สองบ่เคยเอานำเพิ่นให้แม่ เพิ่นบ่เอานำแม่สักบาทได้เท่าใดก็คือให้แม่เท่านั้น เพิ่นเห็นว่าแม่บ่มี เลี้ยงหลานกำพร้าเนาะ อีตนเพิ่นอีตน ก็สาธุบุญคุณแม่ก็ เทวดาก็สุขมาใส่คนดีคือว่าได้ได้ให้รู้จักกันเนาะ ได้หักได้แพงกัน นับถือกันเป็นแม่เป็นลูกกันอืม แม่มอนก็ภูมิใจทุกสิ่งทุกอย่าง กับลูกคนนี้เนาะ ดีหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างดี บ่เคยว่า สิบ่โทรมาให้กำลังใจแม่นะโทรมาแชทมาแต่ก็ส่งเสียงมา ส่วนมากก็ส่งเสียงอะไรมาถามข่าวถามข่าว ส่งเสียงไป ให้กำลังใจกัน แม่ก็ดีใจเนาะลูกมาแบมานั่นกินข้าวเช้าเฮือน แม่ก็ดีใจทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ให้ แม่มีวันนี้ ก็ย้อนส่อง YouTube เนาะ ที่ให้มีกินมีจาก ย้อน เอฟ ซี ที่หักแพงเมื่อทุกคนแม่มอนมาถึงจุดนี้ก็ได้เนาะ ถ้าบ่มี เอฟ ซี ก็ อยู่ข้างๆแม่นี่ก็แม่ก็คือสิบ่มีวันนี้เนาะพี่น้อง ขอบใจเด้อทุกกำลังใจ ที่ติดตามแม่กับหลาน ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ขอขอบมกขอบใจ อันนี้ก็ได้ แม่มอนก็บ่มีคำจะให้พร มีแต่ตอนนี้แหละเนาะบ่มีสิ่งใดที่ที่จะสิ่งดีๆให้กันคนเฮาหั่น ให้กำลังใจกันให้สิ่งดีๆนำกันก็มีความสุขแล้วพี่น้องเนาะอืมบ่จำเป็นที่ว่าเงินทองดอก เงินทองเป็นของนอกกายอืมบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง คนเฮาให้กำลังใจ ให้ความดีต่อกันความผูกพันต่อกันนี่ ดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ กินเกลือก็แซ่บคือเพิ่นว่าแหละ จำแจ่วก็หวานคันคนเฮาดีนำกัน บ่มีปัญหา หาความดีเนี่ยมันยากเนาะ คนเฮาเนี่ยถ้าจะสร้างความชั่วเนี่ยมันบ่ได้ยากเด้วินาทีเดียวเท่านั้นสร้างความชั่ว แกงไม่ค้อนใส่หลังคาเพิ่นบาทหนึ่งก็เป็นโทษได้พี่น้อง <laughs> คันอยากทำความชั่วเนาะ <laughs> แต่ทำความดีนี่ยากแต่ว่าเราก็ต้องสู้เนาะอ่าเราก็ต้องพยายามมาทำความดีอยู่ไสเฮ็ดหยังไปไสก็ให้มีคนฮักคนแพงเฮาฮักเฮา ดูตนเฮาทุกสิ่งทุกอย่าง คนเฮาหันถ้าอายุไสคนฮักน่ะก็บ่ตายพี่น้อง มีกินมีอยากเพิ่นว่า ให้บ้านเมืองเพิ่นแพงบ้านเมืองเพิ่นฮัก อย่าไปเฮ็ดสิ่งที่ว่า ให้สังคมรังเกียจเนาะอืม คันสังคมรังเกียจบ่ได้เห็นก็เฮ้ยบ่ได้เห็นก็เฮ้ยนั่นแหละ อืมไผสิอยากเว้านำเนาะ ทำดีแหละ ไผก็บูชาใส่หัวคือว่าแหละยกใส่เก้าเท้าใส่หัวความดี พ่อแม่เฮาสอนมาแนวใดเฮาก็ต้องทำแบบนั้น ไผก็เกิดมามีพ่อมีแม่ เนาะ เกิดมามีพ่อมีแม่สั่งสอน ก็ต่อๆต่อๆกันไปหมดบุญแม่เฮาก็เฮาก็สอนลูกต่อไปลูกก็สอนลูกต่อไปแบบนั้นแหละพี่น้อง อืมบ่มีไผว่าอันนั้นดอกพ่อแม่สอนลูกนะให้ลูกนะก็คือให้ดี บ่แม่นสิ สิสอนสั่งเนาะ สอนฮักสอนแพงตีฮักตีแพงคือเพิ่นว่าหั่นแหละ เหลือมกเหลือทุกข์ใจก็ย้อนว่าลูกบ่ฟังความก็อยากให้ แบบนั้นเรื่องของพ่อของแม่มันเป็นแบบนั้นดอก บ่มีพ่อแม่ไผอยากได้นำลูกดอก มีแต่อยากให้ลูกมี อยากให้ลูกได้ สร้างชื่อสร้างเสียงโอ้ยลูกคนนั้นนะ อืมจบเจือแท้ๆหาเงินมาสร้างบ้านสร้างเรือนซื้อรถขี่ให้พ่อแม่เฮ็ดไว้ให้ มีหน้ามีตาไผเนาะมีหน้ามีตาพ่อแม่มีหน้ามีตาตัวเอง มันแบบนั้นเลยพ่อแม่เขาบ่อยากได้ดอก ตายไปเพิ่นบ่ได้เอาตายไปก็คือลูกนั่นแหละ อยู่ผู้ที่ยังอยู่ แม่น่ะมีแต่เป็นผู้รักษาพ่อแม่น่ะรักษาให้ลูก คันเฮ็ดเรือนก็เฮ็ดให้ลูก คันซื้อรถก็คือซื้อให้ลูกเนาะ ในบ้านนี่มีเขาก็สร้างให้ลูกเขาเรือนเป็นหลังมีรถเป็นคัน ซื้อไว้ให้ลูกเวลาลูกมาเยี่ยมมายามพ่อแม่ก็ขี่รถตัวเองไปอยู่เรือนตัวเองเนาะ มันแบบนั้น บ่ได้เฮ็ดให้ไผเฮ็ดให้ตัวเองคือเพิ่นว่า เพิ่นว่าพ่อแม่ให้อย่าไปเครียดพ่อแม่สอนอย่าไปเครียด เพิ่นให้ดีเบิด บ่แม่นเพิ่นสิให้ชั่ว ทุกอย่างคือความดีคือพ่อแม่ เบิดเท่านั้น อันนี้ได้แม่มอนก็บ่มีหยังขอมกขอบใจ เอฟ ซี ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนาะ มีแต่คำอวยพรให้อยู่ดีมีแฮง หายพยาธิโรคคาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ ไม่ได้ก็ได้ เจ็บท้องมองใส่เจ็บเข่ามองหัวเจ็บแขนปวดขาผู้ใดเป็นหยังก็ให้หายวินาทีนี้วันนี้เด้อทุกสิ่งทุกอย่างให้พายแพ้หมดทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าให้พรสาธุเด้อ แม่มอนบ่อยากเข้ามานั่งลมพี่น้อง <laughs> เลยคืออยากเข้ามานั่งเป็นหมู่ร้านลมพี่ลมน้อง เพราะว่า ตอนบางอันนี้ก็กินพันกระปุ่นกับนางหลาเด้เนาะไปแล้วก็อิ่มอยู่ ก็เลยบ่อยาก ก็บ่ได้กินข้าวพี่น้อง นั่งเป็นหมู่ร้าน แซ่บอยู่บ่ลูกแม่พัดอันนี้ ผัดเนื้อแซ่บบ่ลูก
แซ่บ อืม
กินนะกว่าหมักแตงนี่ผิวดีได้กินหมักแตง
อืมขม
หึ
ขม
ใช้ขมบ่ได้ขม จะไปกินตัวขมมันกลนบ่จ๊ะไม่ได้ขมคือเดียว กินหมักแตงผิวดี เอาคลิปนี้ค่ะแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
อ่ะแค่นี้ขึ้นก็ลาไปก่อนพี่น้องเด้อเลยก็ได้ก็แซ่ซ่องน้องน้ำทิ้งยังบ่พี่น้องเด้อบ๊ายบาย